ฮะมาตามภาคสี่ เดี๋ยวหวังเอาไว้ หวังว่านี่น่าจะเป็นภาคสุดท้ายว่าว่า ไม่ไม่นี่ <laughs> มามาต่อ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 กันเลย ดูพ่อไอพีที่ เท่าไหร่นะ สี่ใช่ไหมอืม อี พี ที่สี่หายลืมไปได้ไงเนี่ยฮะ เพชรใน professional ไม่ใช่เหรอ ต้องเป็น คนดีๆสิ ห้ามลืม ห้ามลืมอะไรสิปะทอย เลยดูฮะเดี๋ยวไม่จะเด็กให้ นี่ฮะ คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะฮะคลิปนั้นว่ายาวแล้วแต่คลิปนี้ยาว แบบนี้ โอเคฮะ ดูดิ โอ้ ฮะเนี่ยดูครับ เลยฮะ โอ้โห บายบายครับ see you again ไปต่อภาคหน้ากันเลยจ้ะฮู้เดี๋ยวเราจะมาหมุนในนี่กันนะ bye bye see you again หมุนเลยพ่อ เฮ้ยรอ อี พี ห้าด้วยนะพ่อ เราต้องรอ อี พี